ครับพลอยมรกต ชุดครับเป็นผสม พลอย ไพลิน จันทบุรีพลอยมรกตจันทบุรีหมู่บ้านบางกะจะ กล่องนี้ก็เป็นพลอยมรกตแท้ ครับไม่มีสารเคมีครับเป็นพลอยเนื้อแข็งถ้าเป็นพลอยเนื้อแข็งจะเป็นการเขาเรียกว่า เป็นพลอยเก่าหรือว่าพลอยเผาเก่า จะไม่มีสารเคมีนะครับ ก็จะเป็นลูกผสมจะมีอมเหลือง อมเขียว แล้วก็ฟ้าแลบๆหรือว่าสีเขียว อันนี้พลอย ชุดนี้เป็นพลอยที่ธรรมชาติ มีสีโทนหลายสี เพราะตอนนี้พลอยธรรมชาติถ้ามีหลายสีนี่จะมีราคาเพราะว่า คนสนใจว่าเป็นพลอยเขาเรียกพลอยมงคล พลอยที่เอาไปใช้ เครื่องประดับ ก็จะ ส่วนใหญ่ต้องการจากธรรมชาติครับไม่ต้องการที่จะ ดัดแปลง